สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะฮะให้คุณติดตามรับฟังกันนะครับเพิ่มเติมที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะโอเคเรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องแรกที่เกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับตามรายงานล่าสุดจากสกายเยอรมันครับมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยยังคงมีการวางในรายของโอซิมเฮนไว้เป็นเป้าหมายเบอร์1สำหรับการเพิ่มเติมในตำแหน่งศูนย์หน้าในช่วงซัมเมอร์นี้ครับถึงแม้ว่านักเตะรายนี้จะมีราคาค่าตัวที่มหาศาลก็ตามแต่แมนยูก็ยังมีการจัดลำดับความสำคัญว่ารายนี้คือเป้าหมายอันดับแรกอยู่ดีนะครับส่วนเป้าหมายอื่นก็มีเหมือนกันครับอย่างเช่นในรายของแฮร์รี่เคนนะฮะดูซานวาลาโฮวิชอะไรประมาณนั้นครับ รวมไปถึงอีกทีมหนึ่งครับที่มีข่าวให้ความสนใจตามรายงานจากสื่อในอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับได้มีการติดต่อไปยังนาโปลีครับเพื่อเตรียมที่จะทำการพูดคุยเบื้องต้นในเรื่องของการเซ็นสัญญาคว้าตัวโอซิมเฮนเข้ามาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์เช่นเดียวกันนะครับก็ตอนนี้หลายๆทีมครับนอกเหนือจากแมนยูก็ยังมีซิตี้ในข่าวล่าสุดนะฮะแล้วก็ไหนจะมีพวกเรอัลมาดริดที่ต้องการมองหาศูนย์หน้าแทนที่คาริมเบนเซม่าอะไรประมาณนั้นครับก็ให้ความสนใจด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวเลือกของแมนยูครับตอนนี้ก็มีรายงานกันออกมาจากสปอร์ตบิลนะฮะก็มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวพร้อมที่จะทุ่มเงินมหาศาลจำนวน105ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวรองดานโกโลมัวนี่ศูนย์หน้าของทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็นักเตะรายนี้เป็นที่สนใจของทีมชั้นนำมากมายด้วยแมนยูก็ต้องแข่งกันหน่อยแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องยากอีกหนึ่งรายนะที่ถ้าเกิดแมนยูร่วมแย่งชิงนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจครับมีรายงานจากแพทริกเบเกอร์นะครับนักข่าวคนดังจากสื่อของฝั่งเยอรมันครับมีการระบุว่าทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีเนี่ยมีเป้าหมายคนเดียวกันนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นก็คือเกเกอร์โคเบลนะฮะผู้รักษาประตูของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ทางแมนยูเนี่ยก็ต้องการมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่ซึ่งอนาคตของเดวิด เด เคอาเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าสัญญากำลังที่จะหมดลงนะฮะส่วนทางเชลซีเองเนี่ยนะครับก็มีข่าวว่าเตรียมปล่อยผู้รักษาประตูตัวหลักบางรายออกจากทีมเพราะฉะนั้นก็ทำให้มีการเล็งเป้าหมายเดียวกันแล้วก็มีเหตุผลทั้งคู่นะครับระหว่างเชลซีกับแมนยูเนี่ยนะฮะในการคว้าผู้รักษาประตูรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับส่วนดาวรุ่งอย่างกาบีนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของบาร์เซโลนาครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานกลับมาครับว่ามี3ทีมจากอังกฤษครับที่กำลังให้ความสนใจ มิดฟิลด์พรสวรรค์สูงจากบาร์ซ่ารายนี้อยู่นะครับก็มีลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็แมนยูแล้วก็ซิตี้นะฮะที่ให้ความสนใจนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เชื่อกันว่าทางบาร์เซโลนาน่าจะหาทางออกเกี่ยวกับกรณีใส่ชื่อของกาบีได้นะฮะน่าจะไม่ยอมปล่อยแบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของลิเวอร์พูลกันบ้างล่าสุดครับมีรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมันครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวแสดงความสนใจกองกลางของไมน์นะฮะทีมจากเยอรมันนะครับนั่นก็คืออันทอนสตาร์กนะฮะเป็นกองกลางที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเล็งกันเอาไว้เป็นเป้าหมายนอกเหนือจากจูดเบลลิงแฮมอะไรประมาณนั้นครับก็นี่คืออีกหนึ่ง list รายชื่อที่น่าสนใจเหมือนกันซึ่งแน่นอนครับว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็มีการเล็งเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายกองกลางรายใหม่อยู่แล้วนะฮะส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายครับเป็นกองกลางดาวรุ่งจากโบคาจูเนียร์ครับก็นักเตะรายนี้ชื่อว่าอารันวาเลล่าครับมีรายงานล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการระบุกันออกมาครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มดูนักเตะรายนี้หลายต่อหลายครั้งนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเล็งเอาไว้เป็นเป้าหมายรองจากพวกเบอร์ลิงแฮมเมสันเมาส์ที่เป็นเป้าหมายหลักนะฮะก็หลักๆเนี่ยมี2รายนะที่มีข่าวตอนนี้ก็คือแอนทอนสตาร์กนะฮะของไมล์แล้วก็วาเดล่าของทางโบคาจูเนียร์นะครับส่วนแนวรับอย่างยอสโกกวาดิโอนะครับแนวรับเนื้อหอมจากเอเบไลซิกเนี่ยซึ่งได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายณตอนนี้ว่ากันว่ามีหลายทีมเนี่ยเริ่มที่จะถอยหลังในการคว้าตัวแนวรับรายนี้แล้วนะฮะเนื่องจากว่าหลายๆทีมมองว่าเม็ดเงินที่จะต้องใช้ดึงตัวนักเตะรายนี้มันมีมูลค่าสูงจนเกินไปนะครับก็ค่าสัญญาอยู่ที่97ล้านปอนด์นะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่เซ็นสัญญาเกี่ยวกับแนวรับรายนี้แล้วนะฮะรวมไปถึงอีกหนึ่งทีมที่มีข่าวว่าล้มแผนการคว้าตัวก็คือเชลซีครับที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เห็นเรื่องของเม็ดเงินการใช้เนี่ยก็เลยขอถอยไปก่อนดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีบางทีมนะที่ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกันต่อไปก็คือซิตี้เรอัลมาดริดแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของเมสันเมาส์นะครับก็มีรายงานจากดิเทเลกราฟนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าเชลซีเนี่ยพบกับทางตันในการหารือเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของเมสันเมาส์นะครับกองกลางทีมชาติอังกฤษของทีมนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องของสัญญาฉบับใหม่เนี่ยมันก็มีการเจรจามาแบบต่อเนื่องแต่ว่ามันหาจุดลงตัวไม่ได้ทำให้ในช่วงนี้ทางเมสันเมาส์ก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักเหมือนกันนะครับเรื่องของเกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนต่อไป ของทางเรอัลมาดริดนะฮะซึ่งก็ได้มีการเล่นข่าวออกมาจากสปอร์ตบิลนะครับมีการระบุว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยได้มีการเล็ง list รายชื่อ 4 กุนซือที่น่าสนใจที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของอันเชลอตตินะครับหลังจากที่เรื่องของอนาคตเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายผู้จัดการทีมอยู่แล้วนะฮะซึ่งอันเชเองก็อาจจะมีการแยกทางกับทางเรอัลมาดริดหลังจากจบซีซั่นนี้ก็ได้นะครับโดยที่กุนซือที่มีข่าวเนี่ยก็ประกอบไปด้วยราอูล กอนซาเรสนะครับชาบี อลอนโซนะฮะก็เป็นอดีตนักเตะของเรอัลมาดริดทั้งคู่นะครับรวมไปถึงนอกเหนือจากนั้นก็มีโทมัส ทุนเคิลนะครับแล้วก็มีโปเชติโน่นั่นเองนะครับที่มีข่าวเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของอิลคาย กุนโดกันครับก็มีรายงานจากดาริโออาร์สนะครับมีการระบุว่าทางชาบี เอร์นันเดสเนี่ยกุนซือของบาร์เซโลนาได้มีการพูดคุยกับกุนโดกันนะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับโอกาสที่จะดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับข่าวกุนโดกันกับทางบาร์เซโลนาเนี่ยออกมาแบบต่อเนื่องนะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันส่วนในเรื่องของจาลูก้า สคามาค่าครับมีรายงานล่าสุดออกมานะครับว่ายูเวนตุสเนี่ยตกเป็นข่าวเตรียมที่จะมีการพยายามคว้าตัวกองหน้ารายนี้อีกครั้งนะครับหลังจากที่เคยพลาดไปในก่อนหน้านั้นนะฮะแล้วก็ณปัจจุบันสคามาก้าอยู่กับทางเวสต์แฮมนะฮะแต่ว่าเรื่องของการได้รับโอกาสเนี่ยไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับทำให้ยูเว่เห็นช่องว่างช่องนี้ก็เตรียมที่จะกลับมาล่าตัวในรายของสคามาค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการดึงเข้ามาทดแทนในรายของมอยเซคีนนะครับมีโอกาสย้ายออกจากทีมดูซานวาโลวิชที่มีข่าวเชื่อมโยงย้ายออกจากทีมเช่นเดียวกันด้วยนะครับส่วนเรื่องของเลีโอเนลเมสซี่ครับก็มีรายงานล่าสุดออกมานะฮะว่าทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮีลานเนี่ยมีการเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่า194ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลให้กับทางเมสซี่ไว้พิจารณาเรื่องของการดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับก็เป็นข่าวกันเฉยๆนะครับยังแบบไม่มีการ confirm ทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าจากซาอุดิอาระเบียจากฝั่งแบบตะวันออกกลางเนี่ยคือแบบเขาเงินทุนหนาอยู่แล้วนะฮะก็น่าสนใจนะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสครับที่น่าสนใจเหมือนกันก็ออกมาจากฝั่งของสเปนนะครับสื่อสเปนอย่างดาริโออาร์สเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่ากาเบรียล เบกามิดฟิลด์ดาวรุ่งของเซลตาบิโกเนี่ยมีการวาดฝันว่าอยากมาค้าแข้งในอาร์เซนอลนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางอาร์เซนอลนั่นเองนะครับมากกว่าที่จะเป็นทีมอื่นนะครับซึ่งสำหรับดาวรุ่งรายนี้นะครับกำลังได้รับความสนใจจากทั้งเรอัลมาดริดแอตมาดริดนะฮะซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนิวคาสเซิลเอซีมิลานนะครับแล้วก็ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันครับเรื่องของมาร์ติเนสกันบ้างเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมหนักมากๆในช่วงนี้นะฮะตามรายงานล่าสุดครับมีการระบุกันออกมานะครับว่าทางท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อ ซื้อตัวมาร์ติเนสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แทนที่ฮูโกยอริสที่อายุเริ่มมากนะครับแล้วก็เตรียมที่จะแยกทางกับสเปอร์อีกด้วยนะฮะมาร์ติเนสเนี่ยก็น่าจะเป็นบุคคลที่เหมาะสมสำหรับการเข้ามาแทนที่นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ